คุณผู้ชมทุกท่านครับผมเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราโดยกำเนิดนะครับเกิดที่ฉะเชิงเทราแล้วก็โตที่ฉะเชิงเทรานะครับแต่ก็มีข่าวลือที่เป็นข่าวสารมานานเนแล้วว่าถ้าเกิดจะกินหอมแดงทั้งทีนะครับจะต้องเป็นหอมแดงศรีสะเกษนะครับจากขุขันธ์นะครับตำบลตาอุดเท่านั้นนะครับและอีกอย่างนึงครับผมเคยผ่านไปตาอุดนี่หลายครั้งมากนะครับสมัยแต่ก่อนสมัยที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับเมื่อขับรถผ่านไปนะครับผ่านแถวแถวตำบลตาอุดนะครับแถวอำเภอขุขันธ์นะครับอื้อหือปรากฏว่าสองข้างทางก็เต็มไปด้วยร้านขายหอมแดงนะครับมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับเนื่องจากที่ผมเก็บความสงสัยไว้นานแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสผมก็เลยซื้อมานะครับหนึ่งพวงนี่นะครับอื้อหือหอมแดงของแท้นะครับจากตาอุดนะครับขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับหลังจากที่ซื้อมาแล้วนะครับก็พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังนะครับหาความแตกต่างนะครับสิ่งที่เห็นชัดเจนของความแตกต่างนั่นคือหอมบ้านตาอุดนะครับเขาจะมีสีสันค่อนข้างจะใสกว่านะครับถ้าเป็นหอมที่อื่นนะครับจะออกสีแดงเข้มนะครับแต่นี่ก็จะเป็นสีใสๆสวยๆสีออกทองๆกันเลยทีเดียวครับเรามาผ่าดูด้านในกันครับคุณผู้ชมเมื่อเห็นเนื้อด้านในแล้วเห็นความแตกต่างจากหอมจากที่อื่นชัดเจนนะครับเพราะว่าเนื้อของที่นี่นะครับเนื้อค่อนข้างที่จะใสนะครับและอย่างหนึ่งแกะเวลาเราแกะกลีบนะครับจะไม่ค่อยมีดินนะครับคือสะอาดนะครับสะอาดกว่าที่อื่นเราซื้อที่อื่นมานะครับเวลาแกะจะมีดินข้างๆนะครับแต่นี่สะอาดมากๆครับเนื้อใสมากๆเลยครับคุณผู้ชม